นี่คือกำแพงเมืองกาญจนบุรีทิศเหนือครับ ติดกับบ้านคนเนาะ แถบทิศเหนือนี่ก็น่าจะไม่เหลืออะไรแล้ว บ้านคนทับหมดแล้ว ยังมีแนวกำแพงอยู่ครับ มุมตรงนั้นก็จะมีป้อมอยู่ป้อมหนึ่ง ปัจจุบันเป็นบ้านคนเข้าบ่ได้ครับเราก็จะเห็นป้อมอยู่ ต้นไม้บัง นี่ป้อมมุมเมือง ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นบ้านคนครับเป็นที่ราชพัสดุเขาเช่าที่ของหลวงอยู่ แต่เสียดายมาก แต่ก็ถือว่าป้อมเมืองกาญจนบุรีสมบูรณ์กว่าเมื่อป้อมที่ราชบุรีครับเพราะป้อมที่ราชบุรีนี่หกป้อมเหลือแค่แค่สองป้อม ที่นี่หกป้อมผมเห็นประมาณสี่ป้อม สามป้อมที่ดูสมบูรณ์หนึ่งป้อมที่เห็นฐาน อีกสองป้อมไม่เห็นอะไรอันนี้เนินนี้ก็น่าจะเป็นเนินของป้อมด้วยหรือเปล่าจริงๆเขาบอกว่าเข้าไปทางนี้ได้ครับแต่ปัจจุบันปิดแล้วไม่ให้เข้า โดยครอบครองโดยชาวบ้านไปแล้ว อันนี้เป็นสองหลังนี้เขาบอกว่าเป็น